สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีวรวุฒิร่มไทรนะครับ ผมเปิดคลินิกส่วนตัวนะครับอยู่ที่บ้านนะฮะเป็นคลินิกชื่อว่าวรวุฒิคลินิกกายภาพบำบัดนะครับผมเป็นนักกายภาพบำบัดนะฮะจบจากที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยทำงานอยู่ที่นั่นนะครับเป็นนักกายภาพบำบัดประจำอยู่ในส่วนของคณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับทำงานประมาณสักเกือบๆปีหนึ่งนะครับแล้วก็มีไปทำคลินิกอีก สองสาม แห่งข้างนอกครับก่อนที่จะมาเปิดของตัวเองนะครับ อ่าเริ่มจากคำถามแรกที่ถามว่า กายภาพบำบัดนั้นคืออะไรครับกายภาพบำบัดนั้นคือการใช้ความรู้ทางฟิสิกส์อ่าฟิสิกส์คืออะไรฟิสิกส์ก็คือพลังงานพลังงานกลพลังงานเกี่ยวกับแสงสีเสียงนะครับเป็นรูปแบบของคลื่นรูปแบบของเอ่อพลังงานต่างๆที่นำเข้ามาบำบัดสุขภาพของคนที่มีปัญหาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความไม่สมดุลปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวอ่าปัญหาเรื่องของการที่ ระบบหมุนเวียนเลือดระบบสรีระที่ไม่ดีครับเพราะนั้นกายภาพบำบัดจะเกี่ยวข้องกับระยะของการส่งเสริม ป้องกันรักษาและก็ฟื้นฟูนะครับขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละบุคคลนะครับ สำหรับคำถามที่ว่า คนที่มาทำนะฮะกายภาพบำบัดเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงไหนนะครับหมายถึงอายุอยู่ในช่วงไหนนะครับ ของที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ จะเป็นช่วงวัยทำงานนะครับช่วงวัยทำงานเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ถึง เจ็ดสิบ ปีโดยประมาณนะครับมาด้วยอาการอะไรบ้าง ด้วยอาการของ Office Syndrome นะครับ Office Syndrome ก็คือโรคที่เกิดจากการทำงานนะโดยเฉพาะการใช้คอมพิวเตอร์นะครับการทำงานหลายแบบเลยยกของหนักบางคนขับรถเยอะนะครับวันหนึ่งมากกว่า สองถึงสาม ชั่วโมงขึ้นไป ครับเพราะนั้นคนที่มาเนี่ย จะมาด้วยอาการอะไรบ้างนะครับมาด้วยอาการปวดแล้วก็ตึงนะครับตามบริเวณต่างๆของร่างกายครับซึ่ง การรักษาเนี่ยก็จะต้องดูโรคประจำตัวของเขาด้วยนะครับดูเรื่องของเอ่อคนคนนี้ ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้รักษาด้วยเทคนิคอะไรได้บ้างนะครับโดยส่วนใหญ่ผมจะใช้เทคนิคการรักษาที่ชื่อว่า Manual Therapy ก็คือการใช้มือเปล่ารักษานะครับมีตั้งแต่การจัดกระดูกนะการกดจุดเพื่อสลายนะคลายพังผืดแล้วก็ให้กล้ามเนื้อมันปลดล็อกออกไปนะครับรวมไปถึงการยืดกล้ามเนื้อต่างๆนะครับเหล่านี้มาประยุกต์กับการที่ทำให้เขาเนี่ยมีร่างกายที่สมดุลขึ้นนะครับ สำหรับระยะเวลาในการทำนะครับในแต่ละครั้งเนี่ยอ่าผมจะแบ่งออกเป็นครั้งละ สี่สิบห้า นาทีใน สี่สิบห้า นาทีเนี่ยก็จะเริ่มจากการเข้าไปยืดพังผืดก่อนนะครับการยืดพังผืดนะซึ่งจะต้องมีการ เข้าไปตรวจตรวจประเมินก่อนว่าพังผืดอยู่บริเวณไหนนะครับ เช่นบริเวณเส้นเอ็นข้อต่อ บริเวณของกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กนะครับ จากนั้นก็ ทำการจัดกระดูกอ่าจัดกระดูกก็คือ <coughs> หลังจากที่เราเนี่ย มีการทำลายพังผืดพังผืดเหมือนกำแพงนะครับ แล้วก็จัดกระดูกเพื่อที่จะให้ข้อต่อเข้าล็อกมากขึ้น เพิ่มการเคลื่อนไหวให้ดีขึ้นนะครับ ต่อจากนั้นอาจจะเป็นเรื่องการยืดกล้ามเนื้ออ่าหรือการกดจุดปลดล็อกอ่าตามความเหมาะสมต่อไปนะครับ โดยรวมแล้วอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ นอกจากนั้นก่อนกลับบ้านเนี่ยจะต้องแนะนำคนไข้ให้ทำโปรแกรมออกกำลังกายนะครับ เรียกว่า home program นะครับ เป็นโปรแกรมที่ ให้เขาเนี่ยกลับไปนะครับ ทำด้วยตัวเองครับ ถามว่าหลังจากที่ทำเนี่ย ควรหรือไม่ควรทำอะไรนะครับ หรือพูดง่ายคือข้อห้ามและข้อควรระวังนะครับ หลังจากที่ทำกายภาพบำบัดแล้วนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมจะเน้นย้ำคนไข้เสมอเลยก็คือ ห้าม ออกแรงยกของหนักนะครับ เพราะส่วนใหญ่เป็นโรคที่เกิดจากการทำงานนะครับ ห้ามอยู่ในท่าก้มหลังเป็นเวลานานอ่านานในที่นี้คือตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ นั่งใช้คอม นั่งขับรถนะ นั่งอยู่ในท่าที่ต้องเอ่อเท้าแขนนั่งเอียงตัวพวกนี้ห้ามเด็ดขาดครับ เพราะว่าร่างกายมันจะเริ่ม หลุดจากสมดุลนะครับ นั้นหลังจากที่ทำเสร็จเนี่ย ก็จะต้องมีการตรวจประเมินว่าผลการรักษาในวันนั้นดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะได้นำไปสู่ข้อควรระวังและข้อห้ามต่อไปนะครับ ในครั้งต่อไปเราก็จะมาตรวจประเมินอย่างเงี้ยทุกครั้ง การรักษาแต่ละครั้งก็จะเปรียบเปรียบได้กับการขึ้นบันไดทีละขั้น การขึ้นบันไดทีละขั้นคือขึ้นไปสู่ความสมดุลมากขึ้นนะครับ ถ้าคนไข้ปฏิบัติตามที่แนะนำนะร่างกายเมื่อเข้าสู่สมดุลมากขึ้น มันจะไปลดความถี่ของอาการปวดอ่าตอนแรกอาจจะปวดปวดบ่อยมากเลย พอรักษาช่วงแรกมันมันไม่ค่อยปวดแล้วนะ มันปวดเบาลงบ้างนะครับ มันไม่ปวดบ่อย แต่อาจจะปวดเท่าเดิม แต่ถ้านานวันเข้ามันจะไปลดระดับอาการปวด อ่า คือจากปวด สิบ คะแนน ลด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 เกือบจะศูนย์คะแนนหรือไม่ปวดเลย เมื่อถึงจุดที่สมดุลแล้วนั่นเองนะครับ ครับ เมื่อกลับไปนะทำโฮมโปรแกรมนะหรือท่าออกกำลังกายที่แนะนำให้ไปทำที่บ้านแล้วเนี่ยไปทำเอง แต่ทำผิดท่าจะมีผลกระทบอย่างไรนะจะปวดจะอะไรไหมนะครับ ถ้าทำผิดนะทำผิดในที่นี้ก็คืออาจจะผิดมัดกล้ามเนื้อนะครับ หรือ ทำผิดจุดนะแทนที่จะไปเพิ่มสมดุลไปลดสมดุลทำให้ยิ่งกลับไปปวดมากขึ้นนะครับ เช่นท่าที่ใช้กล้ามเนื้อในการงอตัว สมมติว่าเขาอยู่ในท่าก้มอยู่แล้วนะครับ ไปออกแรงไปยกเวทนะยกแบบใช้กล้ามเนื้อด้านหน้าไปเลยนะฮะหรือไปออกแรงนะในลักษณะที่ว่า ซิทอัพ อ่าไปซิทอัพไปใช้หน้าท้องไปใช้ด้านหน้ามากขึ้นนั่นคือทิศทางที่ยิ่งทำให้ไม่สมดุลมากขึ้นนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องเช็คต้องมีการทำความเข้าใจกับคนไข้ก่อนคนไข้บางคนไม่รู้กลับไปไปเล่นอะไรบ้างนะครับไปตีกอล์ฟมั่งไปตีแบดมั่งไปกระชากมากขึ้นหรือไปอยู่ในท่าที่ต้องกระโดดเยอะนะครับออกกำลังกายที่มีการมีแรงปะทะมีการกระโดดซึ่งพวกนี้แหละที่ทำให้บาดเจ็บซ้ำมากขึ้นนะครับเพราะนั้น การออกกำลังกายบางท่าที่ต้องก้มเยอะเกินไปหรือใช้ด้านหน้ามากเกินไปที่ไม่สมดุลเราก็จะแนะนำให้เขางดก่อนในช่วงที่รักษานะครับ สำหรับข้อดีและ ข้อจำกัดนะครับของการทำกายภาพบำบัดนะครับ พูดถึงข้อดีก่อนนะครับข้อดีเนี่ยก็คือกายภาพบำบัดเป็นการรักษาที่เรียกว่าการรักษาแบบอนุรักษ์ อนุรักษ์ก็คือการที่เราไม่ไปเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับอ่าก็คือไม่ไปใส่อะไรที่ ภายในร่างกายเช่นการใช้ยาการผ่าตัดอะไรนะครับเป็นการรักษาที่ไม่มีผลแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงมากอาจจะมีเมื่อยๆบ้างนะครับอ่าตามที่แบบว่าเวลาเราไปยืดเสร็จมันก็อาจจะมีบ้างนะครับซึ่งร่างกายก็ต้องปรับสมดุลกันต่อไปนะครับนั้นข้อดีก็คือ กายภาพบำบัดเนี่ย ทำได้ทุกคนนะครับอ่า ส่วนข้อจำกัดนะครับข้อจำกัดก็คือ กายภาพบำบัดเนี่ย อาจจะต้องดูระยะนะครับระยะของการรักษาเนี่ยบางทีเอ่อต้องให้คนไข้เนี่ย พ้นจากระยะวิกฤตก่อนนะครับระยะวิกฤตก็คือบางทีคนไข้กระดูกหักมาเลยนะคนไข้มีเลือดออกบาดเจ็บมาเนี่ยเราต้องให้เขารักษาให้หายก่อนรักษาทางแพทย์ก่อนนะครับให้หายก่อนแล้วถึงจะส่งมาทำกายภาพบำบัดนะครับเพราะบางทีหลังจากรักษาตรงนั้นเสร็จนะมีอะไรบ้างครับมีแผลผ่าตัดใช่ไหมฮะมีข้อติดมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับกายภาพบำบัดถึงจะมาเสริมตรงนี้เป็นการปรับเรื่องการเคลื่อนไหวเป็นการเข้าไปยืดข้อต่อนะครับลดการติดขัดของข้อต่อครับอ่ารวมไปถึงการรักษาบางอย่างทางกายภาพบำบัดเนี่ย ไม่สามารถที่จะใช้ได้กับทุกๆคนเช่นการจัดกระดูกนะเราคงไม่ใช้กับคนอายุเจ็ดสิบขึ้นไปนะซึ่งมีสภาวะกระดูกบางกระดูกพรุนเสี่ยงต่อการที่จะเกิดกระดูกหักได้นะครับแล้วก็ต้องเอ่อเปลี่ยนเป็นการใช้ยืดกล้ามเนื้อแทนนะครับนั้นก่อนการรักษาทุกครั้งนะจะต้องมีการตรวจประเมินก่อนว่าคนคนนี้ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับมีโรคประจำตัวไหมมีข้อห้ามข้อควรระวังอะไรไหมนะครับเพราะนั้นข้อจำกัดจริงๆแล้วก็คือข้อควรระวังเนี่ยแหละที่เราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยทุกครั้งนะครับ
โอเค